อื้อหือขาวจั๊วะ แมท ภีรนีย์ สาดความเร่าร้อน บิกินี่ตัวจิ๋ว นักแสดงนางแบบสาวมากความสามารถ แมท ภีรนีย์ คงไทย ที่ก่อนหน้านี้เธอเจอดราม่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างๆอย่างหนัก จนเกินรับไหว ต้องยื่นฟ้องทันทีสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดปากแจ๋ว แต่วันนี้ 24 สิงหา 64 เราขอพาไปส่องภาพสุดแซ่บที่ไปพักผ่อนหย่อนใจที่หัวหิน โดยโพสต์ภาพผ่านสตอรี่อินสตาแกรมมาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีเขียว อวดหุ่นปังหน้าท้องแบนราบ แถมสะพรึงกับผิวขาวจั๊วะสว่างออร่ามาแต่ไกล